อ่าไม่เป็นไร
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ค่ะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงเช้านะคะ เราจะมา เอ่อต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ ที่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาฝึกฐานที่สามแล้วก็ที่สี่ ส่วนในช่วงบ่ายเนี่ยเราจะพูดเรื่องน้ำเอ่อที่ทีมงานนะคะตั้งหัวข้อมาให้อาจารย์ แต่ที่จริงเนี่ยนะหัวข้อ ที่อาจารย์ได้เตรียมตั้งแต่ที่อยู่อังกฤษเนี่ยนะ มีเยอะแยะเลยที่ยังไม่ได้พูด ยังไม่ ไม่มีโอกาสเนี่ยได้พูดถึง ฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะ จะ เอ่ออาจจะนำเรื่องพวกนี้เนี่ยนะคะ ขึ้นมา ขึ้นมาด้วย แล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรอีก เอ๊ะเมื่อเช้าวันนั้นเนี่ยขึ้นมาแล้วมันอยู่ไหนวะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อาจารย์ก็อยากที่จะตอบคำถามนะคะของพวกเรา ที่อยากจะรู้คำตอบ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง โอเคนะคะ เอ่อค่ะก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะคะ ก็ขอถามก่อนว่า มีใครที่เพิ่งมาวันนี้มีไหมคะ มีนะคะ ทราบจากใครคะโทษที ดู YouTube ใช่ไหมคะ โอ้ ดู YouTube แล้วก็ แล้วก็เพิ่งมาในวันนี้ แต่รู้เรื่องเจอรี่แล้วนะคะ ไม่รู้เรื่องเจอรี่เลย โอเค ถ้าไม่รู้เรื่องเจอรี่นี่วันนี้ต้องตัวใครตัวมันละ <laughs> คือ คือจะต้อง จะต้องกลับไปดูคลิปนะคะ ที่อาจารย์เนี่ยพูดเรื่องของเจอรี่ เพราะว่าวันนี้เนี่ย เมื่อวานนี้เราได้ปูพื้นฐานไปละนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะต้องมาเดินเรื่องต่อ นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่เชื่อว่าคงจะปฏิบัติมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ เรื่องสมาธิเนาะ เพียงแต่ว่ายัง ยังอาจจะไม่ชินกับภาษาของอาจารย์ศุภวรรณนะคะ เรื่องเจอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว เราเอาสภาวะเป็นหลัก นะคะ แล้วใครมีคำถามอะไรอย่างอื่นไหมคะ ที่ ที่อยากจะให้อาจารย์เน้นเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องปฏิบัติเนี่ยสำคัญมากเลย ที่อยากจะให้อาจารย์เน้น ฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาจารย์จะเน้นเรื่องผัสสะบริสุทธิ์ ผัสสะบริสุทธิ์เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของฐานที่สี่นะคะ แล้วก็จะเอามาประสานกับเรื่องของที่นี่เดี๋ยวนี้ เอ่อ พวกเรานะคะ อาจารย์เชื่อว่าคงจะต้องเคยไปงานอบรมธรรม ใช่ไหมคะ งานอบรมธรรม เอ่อ ไปเข้าคอร์สนะคะ วิปัสสนา แล้วก็ วิทยากรหรือครูบาอาจารย์มักจะเน้นเรื่องอะไรว่าให้จับอะไรให้ทันคะ จับปัจจุบันให้ทัน ใช่ไหมคะ อ้าวโยมจับปัจจุบันให้ทันนะ แล้วเคยสงสัยไหมว่าจับปัจจุบันเนี่ยจับยังไง
สงสัย
สงสัยด้วย ที่จริงมัน abstract มากเลยนะ เพราะว่าคำว่าปัจจุบันเนี่ย คุณมันเป็นรูปธรรมไม่ถามจริงๆ ในปัจจุบันมันอยู่ตรงไหน คือจับแก้วเนี่ยเรารู้นะคะ จับหูจับแขนนี่เรารู้ จับไปจับเก้าอี้มาเรารู้ จับปัจจุบัน โอ้ คำว่าปัจจุบันนี่ abstract มากเลย เป็นนามธรรมมากที่เราจับไม่ได้ ไม่รู้จะจับยังไงนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมาเริ่มตรงนี้นะคะ ให้กับพวกเรา แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนเดี๋ยว เดี๋ยวดูภาพก่อนนะคะ แล้วก็ภาคบ่ายก็จะเป็นเรื่องที่ใครจะถามอะไรก็ได้ อาจารย์ก็จะแตะเรื่องน้ำเนี่ยนะคะ นิดหน่อยที่จะเอาข้อมูลใหม่มาให้กับพวกเรา ให้รู้ว่าทางสถาบันพาตัวใจกลับบ้านของเรานะคะ จะทำ structured water คือจะทำเครื่องมือ เครื่องมือนะคะ ที่จะทำน้ำเนี่ย เอาชีวิตกลับมาคืนให้กับน้องน้ำ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเรื่องของปัญหาทางจิตใจนะคะ ความเจ็บป่วยทางจิตใจตั้งแต่ความเครียดซึมเศร้าสติแตกอยากฆ่าตัวตายพวกนี้นะคะ มันมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่เรากินเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือน้ำนะคะ อาหารเนี่ยเราต้องยอมรับแล้วว่าไอ้พิษของมันนะคะ เข้าไปสู่ฟู้ดเชนละ ไม่ว่าคุณจะป้องกันตัวเองอย่างไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะป้องกันตัวเองอะไร จะออร์แกนิกยังไงก็ตาม ออร์แกนิกตามร้านเนี่ยนะคะ อาจารย์พูดจริงๆ ไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นออร์แกนิกจริงๆนะคะ เพียงแต่ว่าเขาต้องฉีดอะไรบางอย่าง แต่ว่าทิ้งช่วงระยะเวลานะคะ เท่านั้นเอง หรือว่าคุณจะปลูกเองที่บ้าน ซึ่งเราไม่สามารถที่จะปลูกเองได้ คนที่ปลูกเองก็ต้องรู้ว่าถูกเพลี้ยกิน ถูกอะไรกินเนี่ย ซึ่งมันไม่คุ้ม ใช่ไหมนะคะ แต่ถึงแม้ว่าคุณคิดว่ามันทำได้คุ้ม แต่คุณยังลืมปัจจัยที่ว่าเขาฉีดอะไรบนอากาศค่ะ
อืม Chemtrail
Chemtrail ทีนี้พวก chemtrail พวกนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นสาร toxic ทั้งสิ้นเลย แล้วมันจะไม่หายไปไหนในที่สุดมันมาลงที่ไหนคะ ลงที่ดินน้ำของเรา แล้วเราก็เอามาสู่ร่างกาย ฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ว่าคุณจะเลี่ยงอะไรยังไงนะคะนี่เข้ามา thank you ว่าให้พูดเรื่องนี้นะคะว่าว่ามันเข้าสู่ food chain แล้วคุณนะ แต่ว่าพอเข้าสู่ food chain แล้วว่าไอ้การเอามาเอามา process เนี่ย เอามา process ที่จะทำให้มันอร่อยมากขึ้นนะคะ เก็บได้นานมากขึ้น มันก็เพิ่มไอ้ toxin เนี่ยมากขึ้น ฉะนั้นพวกเรานะคะ คือคุณทำใจไปเลยทุกอย่างที่เรากินนะคะ แต่อย่างน้อยที่สุด แล้วก็รวมทั้งเรื่องน้ำด้วย ทีนี้น้ำในร่างกายเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละที่เราจะมาสร้างจุดหักเหให้ นะคะ ด้วยการทำเครื่องมือที่เรียกว่า structured water ฉะนั้นอาจารย์จะแตะเรื่องนี้ แล้วก็ให้นะคะ ให้ความหวังเนี่ยกับพวกเราว่า อย่างน้อยที่สุดถ้าเราดูแลน้ำในร่างกายของเราที่มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยได้ มันจะสามารถที่จะเปลี่ยน โอเค thank you โอเค เครื่องหนึ่งนะคะ มันจะสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตที่จะทำให้เรานะคะ มีภูมิคุ้มกันโรคภัยไข้เจ็บได้ดีขึ้น ฉะนั้นตอนนี้นะคะ อาจารย์เนี่ยช่วยพวกเรานะคะ ดูแลเนี่ยสุขภาพจิต โดยการเอานิพพานเป็นที่พึ่ง แล้วในขณะเดียวกันอาจารย์ช่วยพวกเราดูแลสุขภาพกายนะคะ สิ่งแรกที่เอามาแนะนำให้เนี่ยก็คือเครื่องดีๆ ตรงนี้นะคะ ถือโอกาสพูดไปเลยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะลืมนะคะ ในทำนองเดียวกับที่คุณนะคะ จะต้องอาบน้ำทุกวันที่จะชำระความสกปรกของร่างกายนะคะ ทุกวันนะคะ ตัวใจของเราก็เป็น ตัวสำคัญว่านั่นคือตัวจริง เพราะว่าตัวจริงเนี่ยของเราก็คือตัวใจนะคะ ที่มีเจอรี่เนี่ยเข้ามา ทำให้ตัวใจของเราสกปรก ใช่ไหม ทำให้เจอรี่ทำให้เนี่ยตัวกายตัวใจของเราเนี่ยสกปรก ฉะนั้นเครื่องดีๆตรงนี้นะคะ ที่ในการเนี่ย balance จักระ กระตุ้นจักระ ซึ่งเป็นการบริการที่ให้กับ ลูกศิษย์นะคะของอาจารย์ที่สถาบันเนี่ย อันนี้เป็นบริการที่มีแล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยในโลกนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยมีแค่พันกว่าอัน มาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยคะร้อยกว่าอันเท่านั้น ซึ่งมีมากที่สุด เมื่อที่อื่นเนี่ยเขาซื้อกันเรียกว่าต่ออันต่ออันเนี่ยทั่วโลก เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณคริสเนี่ยเขาทำเอง แต่ในเมืองไทยเนี่ยเรามีมากที่สุดก็คือร้อยกว่าอัน เพราะว่าเราเป็นเอเย่นนะคะ เรียกว่าซื้อกับคุณคริสแล้วก็มากระจายให้เรา ฉะนั้นใครที่มีก็สามารถที่จะใช้เครื่องนี้นะคะ ล้างตัวใจ มันต้อง regular ด้วยนะ เหมือนกับเราอาบน้ำทุกวันน่ะ ฉะนั้นการกระตุ้นจักระนะคะ การเช็ดใบพัดเนี่ยจักระเนี่ยคิดถึงใบพัดนะคะ ไอ้กังหันเนี่ยใบพัดลมอ่ะนะคะ ไอ้ toxin เนี่ยของไอ้ความคิดลบต่างๆที่เรารับเข้ารับเนี่ยเข้ามาในชีวิตประจำวันนะคะ มันมาเป็นฝุ่นเป็นขยะติดอยู่ที่ใบพัด ใบพัดเนี่ยของจักระทั้งเจ็ด ซึ่งทำให้ใบพัดอันนี้นะคะ หมุนหมุนไม่ได้ เอ๊ะใครที่นั่งหลังกล้องนะคะ อาจารย์ว่าไปนั่งตรงที่จุดเห็นอาจารย์ดีกว่า ไม่อย่างนั้นคอคุณเอียงแน่เลย เพราะกล้องอันนี้เนี่ย แล้วอาจารย์ก็พยายามที่จะอยากจะมองคุณนะคะ ใช่ใช่เนี่ย นะคะ นะคุณลุงที่นั่งข้างหลังเนี่ย เออมานั่งข้างหน้าไหมคะ นะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะพยายามที่จะให้คุณเห็น ฉะนั้น เรื่องเรื่องจักระนี่นะคะ เป็นเรื่องของการที่จะต้องทำให้มันสะอาด เช็ดให้มันสะอาดเนี่ยนะคะ เป็นเป็นประจำเหมือนกัน เป็นประจำเหมือนกันเหมือนกับอาบน้ำนะคะให้กับตัวใจเนี่ยของเรา ซึ่งจะต้องเป็นเรื่องที่ทำเป็นกิจวัตรประจำวัน เพื่อที่จะทำให้ตัวใจเนี่ยก็คือส่วนของจิตใจเนี่ยแข็งแรง ฉะนั้นเรามีเครื่องอันนี้เนี่ยที่จะ balance จักระกระตุ้นจักระเช็ดใบพัด เอาพวก toxin เอาพวกขยะพวกนี้เนี่ยออกนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็จำเป็นที่จะต้องอย่างน้อยที่สุดนะคะ นี่อันนี้เขาให้ทำทุกวันอาจารย์พยายามทำทุกวัน เพราะอาจารย์เนี่ยมีเครื่องเนี่ยอยู่กับตัวเองนะคะเอ่อเช็ดใบพัดก่อน แล้วก็กระตุ้นเอ่อเช็ดใบพัดก่อน เอาพวกขยะเนี่ยออกไปนะคะ เสร็จแล้วก็อัดพลังงานเนี่ยเอาจุดแดงนะคะ กระตุ้นเนี่ยจักระนะคะสองนาทีแล้วก็สามนาทีเนี่ยทั้งหมดเนี่ย circle หนึ่งก็สี่สิบนาที ซึ่งซึ่งอาบ <laughs> อาบน้ำให้กับตัวใจนี่มันนานกว่าอาบให้กับตัวกาย แต่อย่างน้อยที่สุดนะคะ ถ้าคุณทำไม่ได้ทุกวันนะคะหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์ หนึ่งครั้งต่ออาทิตย์เนี่ยนะคะ หรือว่าหนึ่งครั้งต่อสองอาทิตย์หนึ่งครั้งต่อเดือนคุณต้องพยายามทำฉะนั้นตรงนี้นะคะเป็นการบริการที่เรามีให้แล้วที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้าน โอเคนะคะ เป็นการเนี่ยนะคะมาช่วยช่วยช่วยเหลือเนี่ยเป็นรายได้เราคิดเท่าไหร่นะคะเอกสี่เก้าเก้าใช่ไหมคะสี่เก้าเก้าแต่ถ้าคุณไม่มีนะคะเงินห้าร้อยบาทนะคะ คุณกริ้งบอกเลย คุณกริ้งบอกทีมงานของเราอาจารย์นะคะ จะไม่จำกัดให้คุณไม่สามารถรับบริการอะไรได้เพียงเพราะคุณไม่มีเงิน ตรงนี้ไม่ใช่สไตล์ของอาจารย์เนี่ยคอร์สพวกนี้ถ้าคุณไม่มีเงินนะคุณเดินเข้ามาเลย เดินเข้ามาเลยทานอาหารอะไรทุกอย่างได้นะคะ คุณไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้นเข้าใจไหมความรู้ของอาจารย์เนี่ยไม่มีการเอาเงินว่าเท่านี้นะคะมาติดไม่มีมันเป็นธรรมทานหมด ฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยก็เหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยคุณขอไม่ได้นะคะ โทษที <laughs> นะคะ คุณขอไม่ได้มันนะคะ ตั้งราคาไว้สองเก้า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 เพราะว่าโอ้โหมันต้องเสียภาษี มันต้องผ่านแล้วมันต้องเขาทำกับมือเนี่ยของตัวเอง เป็นเทคโนโลยีนะคะจากต่างดาวที่คุณคริสเนี่ยออกนอกโลกไปนะคะ แล้วก็จำเทคโนโลยีอันนี้ได้ แล้วก็มีวันหนึ่งนั่งสมาธิเขาดาวน์โหลดเนี่ยเข้ามา แล้วทุกอย่างชัดเจนเลยนะคะ ฉะนั้นอันนี้ที่อาจารย์บอกว่าน้องๆเมดเบสเนี่ย แต่ถ้าคุณลงทุนครั้งเดียวนะคะ คุณใช้ตลอดชาติ ตลอดชาติหลังตายเอาไปไม่ได้โทษที แต่ชาติหนึ่งก็คุ้มเนาะนะคะ ชาติหนึ่งเนี่ยก็คุ้มมาก แต่ถ้าคุณยังไม่มีนะคะ ทางสถาบันเราให้บริการ ก็คือว่าเอาเครื่องนี้นะคะ มาล้างอาบน้ำให้กับตัวใจของเรา ซึ่งจะทำให้คุณนะคะ มีภูมิคุ้มกันโรค ต้านโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยออกไปเนี่ยได้มากขึ้น ได้มากขึ้น ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการดูแลตัวใจทั้งตัวกายนะคะ ดูแลตัวกายเนี่ยของคุณนะคะ กระตุ้นทำให้มีเนี่ยพลังงานอะไรต่ออะไร อันนี้ก็อันหนึ่งที่ที่เราดูแลสุขภาพกายให้กับคุณ แล้วก็อีกบริการหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์เนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเข้าไปค้นคว้า อันนี้ก็คือเครื่องที่คุณหมอนะคะ บอกว่าเป็นเม็ดเบส แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเตียง แต่ว่ามีเทคโนโลยีนะคะที่ก้าวหน้ามากที่อาจารย์เชื่อว่าเชื่อว่าคนที่ทำนะคะคนที่ทำเนี่ยนะคะเครื่องนี้เนี่ยชื่อว่าควอนตัม คิว ไนน์ นะคะควอนตัมเนี่ยไนน์นะคะเอ่อตอนแรกก็อยู่อเมริกาแต่ว่าถูกองค์กรอาหารและยานะคะเรียกว่าอัดมากเลย ก็เลยย้ายสำนักงานมาอยู่ที่ฮังการีนะคะแต่ว่ายังยังลึกลับมากล่ะนะลึกลับมากแต่ว่าเขาก็แล้วคุณหมอจิรวัฒน์เนี่ยก็ซื้อมาเนี่ยเครื่องหนึ่งก็เป็นล้านน่ะแล้วก็มาคุยกับอาจารย์อยากจะให้อาจารย์เนี่ยไปใช้เนี่ยบริการนะคะซึ่งอาจารย์ก็ได้พี่อังเนี่ยนะคะตอนนี้พี่อังเนี่ยอยู่ข้างบนเมื่อวานลงมาไม่ได้เลยนะคะปวดหลังมากอย่างที่อาจารย์บอกนะคะจากที่เคยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มาปวดหลังแบบปวดแบบตลอดเวลาอย่างนี้โหมันทรมานมากเลยแล้วก็ไปหาหมอสิให้ยาแก้ปวดมาซึ่งมันก็กดน่ะมันเรารู้ว่ามันไม่ได้ช่วยอ่ะแล้ววันนั้นเนี่ยจากวัดหลวงพ่อวัดไร่ขิงกลับไปพี่อังโหยแบบปวดน่ะบอกไปตอนแรกแกจะไม่ยอมไปก็เลยไปหาหาคุณหมอธีรวัฒน์ซึ่งเครื่องนี้นะคะหลักการเนี่ยเดี๋ยวอนาคตอาจารย์จะเชิญคุณหมอธีรวัฒน์นะคะมาออกซูมกับอาจารย์แล้วสัมภาษณ์เพื่อที่จะคุยนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยต้องการที่จะให้เทคโนโลยีอันนี้เนี่ยมีประโยชน์กับคนหมู่มากมากขึ้นมากขึ้นซึ่งเครื่องนี้เนี่ยโดยหลักการถ้าตามที่อาจารย์เข้าใจนะคืออย่างนี้ว่าเออมันเป็นเรื่องปรับพลังงานก็จริงว่าแต่พลังงานที่เข้าไปตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการคุยกับร่างกายของเราคุยกับร่างกายของเรานะคะสั่งนะไอ้ไอ้ธาตุรู้ของร่างกายเนี่ยของเรานะคะให้ทำตัวให้ดีขึ้นอย่าทำนิสัยเสียซึ่งนิสัยเสียนี้มันเป็นผลนะไอ้การรวนของร่างกายมันเป็นผลจากความเครียดเพราะความเครียดเนี่ยนะคะกลุ้มใจนะคะเข้ามาเนี่ยในร่างกายของเราแล้วไอ้ระบบการทำงานเนี่ยนะคะของประสาทเนี่ยอัตโนมัติเนี่ยมันก็รวนพอรวนแล้วเนี่ยนะคะมันก็เริ่มสั่งการที่มันรวนกับร่างกายที่ทำให้เกิดภูมิแพ้บ้างเกิดนู่นนั่นนี่อะไรต่ออะไรสารพัดโรคเลยเนี่ยคุณเห็นไหมฉะนั้นการแก้ปัญหาตรงนี้ที่ต้นเหตุเนี่ยก็เลยต้องมาแก้ที่สมองก็คือเรื่องอะไรคะเรื่องอะไรคะก็คือเรื่องสมาธิคือเรื่องสมาธิเนี่ยโดยตรงเลยแต่ทีนี้เนี่ยถ้าจะแก้ปัญหาเนี่ยในทางรูปธรรมเนี่ยนะคะเขาก็สามารถทำเนี่ยเครื่องนี้ขึ้นมาซึ่งอาจารย์เชื่อว่าจะต้องเป็นเทคโนโลยีจากนอกโลกเช่นกันนะคะที่จะมาเนี่ยนะคุยกับเนี่ยไอ้ธาตุรู้เนี่ยในเซลล์เนี่ยของร่างกายว่าโอเค ตรงนี้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องรวนฉะนั้นเธอต้องปรับตัวทำนิสัยใหม่ ทำนิสัยใหม่เป็นการคุยกับร่างกายเลยคุย เอาเอาไว้ให้อาจารย์เนี่ยนะคะมีข้อมูลมีข้อมูลเนี่ยมากขึ้นเดี๋ยวอาจารย์จะจะเข้าไปทำนะคะสี่ห้าครั้งเนี่ยก่อนกลับอังกฤษทุกวันพุธ ทุกวันพุธเนี่ยแต่ว่าพี่อังเนี่ยไปทำครั้งแรกแล้ววันนั้นเนี่ยค่ะกลับมาเนี่ย จากที่เคยเจ็บนะคะ ตลอดเวลาปรากฏว่า มีช่วงที่ไม่เจ็บไม่ปวดหลังห้าชั่วโมงแต่พอไปนอนแล้วก็ปวดอีกแล้ววันรุ่งขึ้นก็คือเมื่อวาน วันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งก็เรียกว่าเจ็บเนี่ยน้อยลงแล้วเมื่อคืนนี้ไนท์บอกใช่ไหมว่าพี่อังไม่ได้บ่นเจ็บเลยใช่ไหม ใช่ไหมมันก็เรียกว่าไอ้ความอาการปวดเนี่ยนะคะมันน้อยลง น้อยลงไปเรื่อยๆซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าไปหาหมอคือทั่วไปเนี่ยก็คืออัดยาอย่างเดียว กินยาอย่างเดียวยานั้นก็ไปกดไปกดโดยเฉพาะพวกสเตียรอยด์ พวกสเตียรอยด์เนี่ยไปกดทั้งนั้นเลยซึ่งซึ่งมันไม่ตรงแต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีของการคุยกับร่างกายซึ่งมัน too good to be true แล้วยังมีเรื่องของ remote viewing อีกโหยมันซับซ้อนมากแต่อัลกอริทึมนะคะของเขาเนี่ยเยอะมากเลยแล้วใช้ เอ ไอ ด้วย ใช้ เอ ไอ ด้วยฉะนั้น อาจารย์ได้คุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอก็บอกว่าต้องการที่จะเอาเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยมาเผื่อแผ่ให้กับคนหมู่มากเนี่ยในเมืองไทยนะคะด้วยราคาที่มันย่อมเยาฉะนั้นก็จะ ให้อาจารย์เนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นผู้เนี่ยประสานแล้วก็ถ่ายทอดความความรู้อันนี้เนี่ยให้นะคะถ่ายทอดความรู้อันนี้ให้แล้วคุณหมอก็เกิดคุณหมอก็เอาเนี่ยลดราคาเนี่ยมากทีเดียวไปส่วนหนึ่งแล้วเราก็มาช่วยสถาบันเนี่ยอีกส่วนหนึ่ง เข้าใจไหมแต่ว่าลดหลักจากราคาดั้งเดิมเนี่ยนะคะจะเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าผ่านอาจารย์ก็คือให้บริการกับกลุ่มลูกศิษย์ของอาจารย์แต่ ก็ เหมือนเดิมอีก ถ้าใครในอนาคตนะถ้าใครคิดว่าราคานี้ยังสู้ไม่ไหวนะคะคุยหลังไมค์ก่อนคุยหลังไมค์ก่อนนะคะแต่เนี่ยดูดูจากพี่อังเนี่ยนะโดยที่ไม่ต้องเสียบอะไรเข้าไปในร่างกายเลยนะแค่เรียกว่าเอาไอ้ไอ้แพทช์เนี่ยมาแปะเพื่อที่จะให้ร่างกายสื่อสารกับเครื่องนี้เนี่ยได้ สื่อสารกับเครื่องนี้ได้แล้วก็ยิงพวกพลังงานที่สั่งงาน ที่สั่งงานซึ่งคือที่จริงเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นน้องแต่อันนั้นก็คือรุ่นพี่ที่ที่เรียกว่าอัลกอริทึมเนี่ยนะคือเยอะมากเลยฉะนั้นถ้าเทคโนโลยีอันนี้นะคะเรียกว่าเรียกว่าโอเคอะที่ที่ที่ อาจารย์เข้าใจมากขึ้นเดี๋ยวให้คุณหมอมามาคุย เอ่อผ่านซูมอธิบายให้พวกเราเข้าใจแล้วอาจารย์ก็จะเสริมพยายามที่จะทำให้พวกเราเข้าใจได้ง่ายๆทำให้ตรงนี้เรามีความหวังคุณ เรามีความหวังแทนที่เอาไปผ่าตัดนะไปกินยาอะไรต่ออะไรซึ่งเรารู้ว่าในที่สุดโอ้โหไตของคุณตับของคุณนั้นนะมันพัง แล้วพอเข้าวัยเท่าไหร่ไอ้นั่นก็มาใช่ไหมมรก็มาอันนี้เป็น pattern เลยอ่ะ เป็น pattern เลยอาจารย์เห็นลูกแล้วนะอาจารย์อยากจะร้องไห้ไอ้ไอ้ที่ปวดหัวไมเกรนอัดแต่ยาแก้ปวด เพราะว่าสังคมมันไม่มีอะไรให้ดีกว่านี้ มันไม่มีอะไรให้ดีกว่านี้ไม่ไปผ่าตัดกินยาผ่าตัดกินยาผ่าอยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้ นะคะ ฉะนั้นตรงนี้นี่แหละฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับยาสามัญประจำบ้านที่พอไม่รู้จะคว้าอะไรเนี่ยอย่างน้อยนี่เราคว้าอันนี้เนี่ยได้แต่ถ้าให้มากกว่านั้นเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยที่คุณหมอจิรวัฒน์นะคะจะแนะนำเนี่ยให้กับพวกเราเนี่ยก็จะก็จะเอ่อช่วยได้แล้วเครื่องอันนี้นะเขาสามารถที่จะ detect เนี่ยนะคะ พูดแล้ว เข้าไปถึงว่า ไอ้ symptom อันนี้เนี่ยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับพลังงานในอดีตชาติอย่างไร ในอดีตชาติอย่างไร เพราะว่าทุกอย่างเครื่องนี้นะคุณจะต้องอ่านเรื่องเรื่อง ก่อนอวิชชา อ่านเรื่องก่อนอวิชชาเข้าใจภาษาพลังงานที่อาจารย์ปูไว้ให้ก่อนเพราะถ้าคุณไม่เข้าใจภาษาพลังงานนะคะคุณจะไม่เข้าใจเลยว่ามันอะไรเครื่องนี้คนเข้าใจน้อยมากคุณหมอถึงมาคุยกับอาจารย์ซึ่งอาจารย์เข้าใจได้เลยบึ๊บๆเลยนะคะเพราะว่าอะไรที่เราทำไว้เนี่ยในอดีตเนี่ยมันก็จะมีผลเนี่ยคือเราเก็บเอาไว้สัญญาขันธ์เนี่ยมันเก็บเอาไว้ นะคะเก็บเอาไว้แล้วก็มาถึงชาตินี้เนี่ยมันก็ยังมีผลเนี่ยอยู่ตรงนั้น เข้าใจไหมยังมีผลเนี่ยอยู่ตรงนั้นทีนี้เนี่ยเขาสามารถเนี่ยที่จะกดปุ่มอะไรเนี่ยอัลกอริทึมที่จะไปแก้ มันยังเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยนะคะเรียกว่าเรื่องของกรรมเรื่องของอะไรต่ออะไรแล้วอีกอันหนึ่งที่อาจารย์จะไปลองเนี่ยวันวันพุธเนี่ยผ่านไป คือเรื่อง remote viewing ยังมีอัลกอริทึมเนี่ยของ remote viewing ที่จะไปดูอดีตดูอนาคตซึ่งคุณหมอไม่กล้าทำบอกเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นหนูตะเภาให้ ก็เดี๋ยวพวกเราอยากให้อาจารย์ไปดูดูอะไรดูอดีตหรือดูอนาคต คุณหมอกลัวอย่างเดียวกลัวว่าจะเอาเอาอาจารย์กลับมาณจุดนี้ไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็พูดเตรียมเอาไว้นะถ้าอาจารย์ไม่ได้กลับมาณจุดนี้ก็แสดงว่าไปติดอยู่ติดอยู่ที่ไหนอะที่เราจะไปต้องมันคือคือคือมันก็เสี่ยงแต่ว่าอาจารย์ก็ คืออาจารย์ต้องเรียนรู้ อาจารย์ต้องเรียนรู้ที่จะเอาประโยชน์อันนี้เนี่ยมาให้กับพวกเรานะคะ ซึ่งซึ่งเครื่องนี้ของคุณหมอเนี่ยก็คือเป็นคลินิก คือคุณหมอจะต้องออกจาก mainstream ออกจากอาชีพหลัก เพื่อที่เพราะว่าไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครเนี่ยเข้าใจเนี่ยได้ ซึ่งคุยกันแล้วดูแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์กับเรื่องจิตวิญญาณนะคะ กลายเป็นเนื้อเดียวกันเลย กลายเป็นเนื้อเดียวกันเลย เรื่องเดียวกันเลยนะคะ ฉะนั้นก็อาจารย์ก็เรียกว่าเรียกว่าอยากอยากที่จะรู้ว่ามากกว่านี้ แล้วก็ในอนาคตนะคะ เนี่ยดูจากตัวอย่างของพี่อังเนี่ยเนี่ยแค่นี้วันที่สามนี่อาการแบบปวดตลอดเวลาที่กระดูกมันเคลื่อนไง กระดูกเคลื่อนแล้วมันอาจจะไปทับเส้นอะไร ซึ่งเรารู้ว่ามันปวดมากอะใช่ไหม ปวดแบบตลอดเวลาอย่างนั้นนะแต่นี่ดีขึ้น คือถ้าถ้าไปโรงพยาบาลหมอจะแนะนำผ่าตัดหรือไม่งั้นก็สเตียรอยด์แล้วก็กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ แต่มันไม่มีทางหายไง พอฤทธิ์ยาหมด มันก็ระเบิดอีก แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเทคโนโลยีอันนี้ ซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้นะคุณ พวกคนสามัญเขาใช้กันเป็นว่าเล่นน่ะ ไอ้พวกเราเนี่ยก็ทรมานไปสิกับโรคมะเร็ง บางทีโรคหวัดไข้หวัดใหญ่อะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยเราก็ชีช้ำกระหล่ำปลีกันแล้วอะทุกข์มากเนี่ยเพราะความความเจ็บป่วยทางด้านร่างกายอะฉะนั้นถ้าเรามีทางเลือกพวกนี้ โอ้โห แล้วก็เป็นความหวังของชีวิตเลย แล้วเครื่องนี้ของคุณหมอนะคะปลุกปล้ำกับองค์กรอาหารและยาเนี่ยใช้เวลานานทีนะจนกระทั่งผ่าน แล้วก็ได้ใบประกาศเนี่ยออกมาจากองค์กรอาหารและยา ฉะนั้นก็เรียกว่าปลอดภัยนะคะ
อาจารย์
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอะไรคะ
หมายถึงเขาผลิตในประเทศไทยหรือเปล่า
No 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 เครื่องเนี่ยมาจากต่างประเทศ
ประเทศอะไรคะ
มาจากมาจากฮังการีตอนแรกเนี่ยอยู่อเมริกา อยู่อเมริกาแต่เขามีนะเครือข่ายเนี่ยของการเนี่ยอัปเดตโปรแกรมต้องใช้อัลกอริทึมต้องอัปเดตกันอยู่ตลอดเวลา เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าสูงมากนะสูงมากนะคะ
กี่ล้านกี่ล้านคะอาจารย์
เนี่ยคุณคุณหมอยังบอกเป็นล้านแหละ คุณหมอเนี่ยยังบอกว่าไอ้ช่วงที่เอามาเนี่ยเรียนรู้นะคะในในช่วงปีแรกเนี่ยคือมันยากมากเลยกว่าที่จะมาเรียนรู้ แล้วก็มันเหนื่อยเหนื่อยนะคะ แล้วก็กดอะไรต่ออะไรผิดเนี่ย เครื่องมันรู้เลยนะ เครื่องมันจับพลังงานรู้แล้วเขาบอกว่ามันด่าผมเลยครับ มันด่าผมเลยบอกว่าอยู่กำลังทำอะไรเนี่ยอยู่ไม่ได้ตื่นเนี่ยนะเขาคือคือมัน interaction มัน interaction เนี่ยเครื่องอะนะคะ ซึ่งคุณหมอก็ก็เรียกว่าเสี่ยงมากที่ที่เอามาแต่กล้าที่จะออกจาก profession ซึ่งอาจารย์นะคะเชื่อว่าตั้งแต่โรคควายมานะคะ ในวงการแพทย์เนี่ยต้องแตกกันเป็นเสี่ยง
สี่
รู้ใช่ไหมต้องแตกกันเป็นเสียงแน่นอนจะต้องมีกลุ่มของหมอที่เห็นด้วยนะคะกับวสกับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ
อาจารย์คะคุณหมอธีรวัฒน์นี่คือคุณหมอธีรวัฒน์ที่เรารู้จักกัน
เหมจุธะหรือเปล่า
เหมจุฑาเปล่าคะ
คุณหมอธีรวัฒน์
คุณหมอธีรวัฒน์ที่
ธีรวัฒน์แถวๆธีรวัฒน์ใช่ไหม
นามสกุลอะไร ที่ฮะเห็นอาจารย์
จำไม่ได้
เห็นอาจารย์เอ่ยว่าธีรวัฒน์เนี่ยอ่าธีรวัฒน์
พูด อาจารย์บอกว่าเออคุณหมอธีรวัฒน์อยากทราบว่านามสกุลอะไรอะค่ะ
คุณหมอจิรวัฒน์เนี่ยเป็น
อยู่โรงพยาบาลอะไรที่ที่อยู่แถวๆท่าอิฐท่าทรายนั่นปะ
เออ ไม่แกออกมาแล้ว
ไม่ทราบอ่ะอาจารย์กำลังพูดถึงเรื่องว่าคุณหมอคนนี้อะ
โอเค ได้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 
พูดถึงเรื่อง
ก็คนเดียวกับที่เคยรู้จักไปรักษาไง
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยไม่
นามสกุลอะไรนามสกุล
คือถ้าถ้าหมอคุณหมอไม่ออกเนี่ยเขาทำนี้ไม่ได้เพราะว่าถูกบีทไง
อ๋ออ๋อ
เขาเรียกหมอนอกคอก
ถูกบีท
เพราะว่าเพิ่งมีเรื่องไปสองสามวันนี้ถ้าเป็นคุณหมอที่
ไม่ ไม่แน่ใจชื่อเหมือนกัน
ไอ้คุณหมออะไรเนี่ยตั้งศูนย์โรคนะคะคอนฟิดีนคลินิก เออไม่มีถามทรายซิว่าคุณหมอจิรวัฒน์เนี่ยนามสกุลอะไรเอะ นะ เอออยู่ที่ อยู่ที่นนท์ นะคะ รัตนาธิเบศร์ อยู่ที่ซอยท่าอิฐ
อ่ะ
คอนฟิดีนคลินิกเวชกรรมตรงข้ามกับบิ๊กซีเลย
แล้วนามสกุลนามสกุล
หนูไปรักษามาแล้ว
อ๋ออ๋อ
อ๋อดูไปแล้ว
ค่ะค่ะ
ไปหาคุณหมอแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าวิชาเนี้ยเหมือนยังยังมันคือหมอแผนปัจจุบันจะต่อต้านไงฮะ
ใช่ใช่
ก็จะรับไม่ได้แล้วก็จะไปนอนบนเตียง
ใช่
แล้วก็คุณหมอจะมีเครื่องอะค่ะที่จะอ่านตรงเนี้ยพอดีนัก
อ่า
ใช่
ธรรมชาติบำบัดเนี่ยให้หนูว่าลองไปรักษาดู แต่แต่หนูบอกว่าหนูเป็นคนโรคขี้เกียจชอบเดินทาง
อืม
ก็ก็ก็เนี่ยหารักษากับคุณหมอท่านเนี่ยแหละเป็นแผนปัจจุบันเป็นท่านเป็นคลินิกใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่เป็นคลินิก
อ่าอ่าอยู่ตรงท่าอิฐใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่จอดรถคุณหมอจะมีน้อยนิดนึงจอดแค่หน้าคลินิกของท่านนะคะ
ใช่ใช่ใช่ละคุณหมอท่านนี้นามสกุลอะไรเนี่ย
นามสกุลอะไรไม่ทราบ่
เอ อไม่ได้บอกนามสกุลมาแต่เขียนว่าจิรวัฒน์แล้วก็จอจาน
จำไม่ได้ค่ะ แต่จะติดต่อกับคุณสุรีก็ได้พี่สุรีอ่ะพี่สุรีจะเป็นจะเป็น
อ๋อจอจาน
จันทรกิจ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ของหมอพี่สุรียังมีไลน์พี่สุรีอยู่
อ๋อ
ใช่
อ่าค่ะค่ะ
ธีรวัฒน์อะไรนะ
นี่แหละนี่แหละใช่ละอยู่ซอยท่าอิฐ
อาจารย์บอกว่าต้องเป็นไม่จอจานแต่ไม่รู้ทั้งหมด
นามสกุลอะไรนะคะหนู
หนูหนูจำไม่ได้แต่คุณหมอจะมี
จันทระ
เขาก็จะมาว่า
จันทนกิจ
อ๋อจัน อ๋อ
ใช่
อ๋อโอเค
ธีรวัฒน์เนาะคนท่า
จอจาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อิฐไง
จอจานโอเค
อาจารย์จะเชิญคุณหมอจิรวัฒน์เนี่ยนะคะมาคุยผ่านซูม
อ่าอ่า อ่า อ่า
แล้วก็พูดถึงเทคโนโลยีอันนี้เพราะว่าท่านถูกบีทจากจาก
กระแสหลักมัน
mainstream มากเลย
อ่า
ใช่ซึ่งซึ่งมันก็ก็คาดหวังอะ
อืม
ยังยัง ยัง
อ่าน่าจะใช่นะมันอยู่หน้า
ใช่ ใช่ใช่
เออ
อยากเห็นหน้า <laughs> ทุกคนอยากเห็นหน้า
อ่า
แต่แต่คุณหมอจะมีตัวที่ท่านทำเองเป็นตัวเหมือนอาหารเสริม
อาหารเสริม
อาหารเสริมใช่เป็นกระปุกกินคู่กัน
ใช่ละ นี่แหละ อ่ะ ให้ทุกคนดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด Facebook ให้ค่ะ
อ่ะตรงนี้อาจารย์มีอาจารย์มี
อ่า ข้างใน
มีบัตรของคุณหมอนะคะ ถ้าใครสนใจ
สนใจค่ะ
เอ๊ะชื่ออะไรนะ
ถ้าใคร
อาจารย์สนใจ
เออเอ็น
สนใจนะคะ
พี ดีใช่ใช่
สนใจ
ไปหาคุณหมอเนี่ยได้เลยนะคะ
อาจารย์สนใจค่ะ
ถ้าใครสนใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนพักเบรกดีไหมคะ ขอให้อาจารย์ดำเนินรายการก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนพักเบรก
อ่าโอเคค่ะ โอเค อาจารย์ก็ ก็ประเภทอย่างนี้แหละ ติดพัน ติดพัน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ภาคปฏิบัติ ไม่ตรงนี้นะคะ อาจารย์เนี่ยอยากที่จะให้ความหวังเนี่ยกับพวกเรา อยากให้ความหวังเนี่ยกับพวกเราว่า โอ้
เอาไม่ได้
เนี่ยเมาส์ของอาจารย์เนี่ยไปอยู่ที่ iPad แล้วจะเอากลับมายังไงวะ อ่ะ มาละ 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 โอเค โอเค มดปิดแล้วก็เริ่มใหม่อีกอันหนึ่งนะคะ